ก็คือถ้าไปแล้วไปเจออย่างนี้ทั้งกลุ่มก็คือ ช็อกตาย
ไปแกงกันเหรอ
โอ้ย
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 เที่ยว
เอาแล้ว เอาแล้ว
สู้เขาเชน
ไหนยังไงไหนยังไง
มึงเลยได้นี่นะวะ
แกงนั้นอีกสอง
ไอ้เจอีกหนึ่ง
รู้รู้ทันหนูก็รู้ทัน
มึงชอบไปเลย
เออ
กูจีบได้อยู่อ่ะวันนี้กูเลยไม่บอกว่ะ ทำไมไม่ได้เลยวะมึงคิดดีเหรอไม่แน่ใจนะกูคิดว่ามึงจะจีบเล่นๆนะว่าใหญ่ดีกว่าก็กูชอบได้จริงๆอ่ะ แล้วมึงเห็นคนเลยเหรอ แล้วมึงไม่คิดที่ขัด ทำไมไม่พาเราอ่ะ
เอาแล้ว
กูแค่กลัวว่า เดี๋ยวมึงจะมานั่งกันไม่ติดเดี๋ยวมันจะเสียเปรียบน้องอ่ะ เออไม่ต้องหรอก
นี่พี่
ชอบเอง
หล่อมาก
ไป
แต่มุมนี้มันสวนสยาม
คิวอะไรวะ
อุ้ย
ทุกคนได้นั่งเฉยๆไหม
ไม่
เอาเรา
เต้ยมันคือมันเล่นทุกอย่างเลยนะ
เล่นหมด
ทุกอย่างได้นั่งเฉยๆกัน
ไม่
เป็นไร
เอาคิวแทน
เออ
ไม่แผนละไปแทนนี่เออใช่
เออ
ไม่กลัวนั่นจริงเต้ยก็ไม่อะไรกับพี่
เออโอ้
ยอม
เออ
เดือดเดือด
เรื่องกูมานี่
อะไรก็ไม่รู้
แกงนู้นน่ะเขาไม่รู้นี่เนาะ
They're not all in on the plan.
โอ้ยพี่จะมาเต้ยทำไมเนี่ยเต้ยเจ็บนะ
โอ้ยหัวเราะยิ้ม
ไป
ท่าสะบัดเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ
ถ้ากลัวก็จับมือกูไม่ต้องห่วง
Hold my hand.
เต้ยไม่ได้อยากให้กับพี่ซะหน่อย หยุดทำไมเนี่ย
อย่านะอย่าหันไปจูบนะฉันทำใจไม่ได้นะ รุ่ง
มึงรู้สึกยังไงกับเชน ฮะมึงกับเชนยังไงวะ
ถามสองฝั่ง
อยู่ดีๆทำถามได้ไงอะ มึงรู้สึกดีกับมัน หรือว่ามึงชอบมันเหรอ เออ ก็เฮียเชนมันก็ดีกับเต้ยอ่ะ มึงรู้ตัวป่ะว่ามันกำลังจีบมึงอยู่อ่ะ เออ เออ แล้วถ้ากูจีบมัน
แคปชั่นอุ้ยเอามาแล้ว
He comes to
ไม่โกรธไม่งอนไม่ตึงใส่ ผีมาฉันจีบผีนะเอาดีๆ
จีบไม่จูบไม่จีบไม่จูบ พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำไมหลับตา
Say yes. Sorry,
หล่อที่หายเลยอ่ะ
เท่มากอ่ะ
เลยเหรอเลยเหรอ เลยเหรอ
โอ้ยนุ่มนวล
ไม่ดีมาก
ใครจะไปคิดว่าบ้านผีสิงมันจะเป็นจริง
หวานมากอ่ะ
ผีโกรธแล้วเนี่ย
โหดได้แล้ว
ผีคงงอนแล้วนะเอาดี
ต้องฉีดแล้วล่ะ
ชอบสเต็ปไปเลยตาใสเลยอ่ะ
โอ้ย
What do you mean?
เดินบ้านผีสิงเป็นเดินดูแบบ
ว่าแบบ หมดความกลัวแล้วค่ะ รหัสว่าไม่อยู่
ใครกระโดดมาเว้ใส่ยังดีดเลย
ดอกกุหลาบไปหมดแล้วว่า
นี่เพลงยานหรือแบบว่า ท้องฟ้าจำลองเนี่ย ดีว่ะ
คิวโคตร เขาดีเหมือน
เลยอ่ะ
เหมือนเขาไปออกเดทกันในป่าช้าอย่างเงี้ยเนาะ
ความหล่อเพิ่มขึ้นพันเปอร์เซ็นต์
มืดเลยเหรอ
คืออะไรไว้ก่อน นี่แต่ค่อยคุยกันทีหลัง
สองชั่วโมง
ข้างในมันหาทางออกยากขนาดนั้น
They're busy kissing.
อุ้ย
มันหลงอยู่ มันหลงอยู่
โอ้โห
เล่นอะไรก่อนอ่ะ
เดินสวย
ได้หมดเลยอ่ะแล้วแบบเต้ยเต้ยไปไหน
เลย
เต้ยอยากกลับบ้านไม่เล่นต่อหรอ
Mission accomplished. We're done.
ไม่อยากเล่นอะไรแล้ว
แม่เราจากล่า
เรากลับไปเลยปะอืมไม่ไม่น่าผิดหมดแล้วนี่ก็มาด้วยกลับเดี๋ยวมา
เล่นจนมืดแล้วนี่ลูก
เอาเฮ้ยไหนไหนจะจีบเขาไหนไหนแขนแตกไม่เป็นสูง
การเราไปได้สวยนะเว้ย
ผมว่านะ ต้องเกิดอะไรที่บ้านผีสิงแน่
แล้วยังไงกูต้องจีบเต้ยอยู่ปะเนี่ย
There's no next. That's it. We're done.
กูว่าแผนเราก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยว่ะ
อีกแล้วเหรอ
ความจริงไม่ได้อะว่าเต้ยมันเป็นไงแล้ว
ๆโอ้โห ไปยังไงกูไม่รู้นะแต่กูรู้แค่ว่าหลังจากกลับมาจากบ้านผีสิงนะมันเหม่อไปเลย
He's only thinking about that kid.
อันนี้ร้านใคร
ใกล้จะเปิดเทอมด้วยอ่ะพี่พิม
ร้านพี่อาร์
รู้ความจับตาดูแล้ว
ได้อยู่แล้วเชื่อใจกูได้
หรือว่าร้านอา
ถ้างั้น
ปุ้ย
เลือกใช่เลยเว้ยมาเว้ยเอาเว้ย
อ่านไม่ดูละครเยอะ
มาช่วยหน่อยดิเลือกใช่ไง
ยอมทำอยู่ดี งง
You have to indulge
พี่แทนนี่เอาใจทุกเรื่องนะ
Sweet baby.
คือในกลุ่มเนี้ยถ้าไม่มีเต้ยก็คือปันเป็นน้องน้อย
เออทำไมปิดเทอมเร็วขนาดนี้วะแป๊บๆก็เข้ามาปันไงครับ
โอ้ยนอนไม่เต็มอิ่มเลยเนี่ย
จริงกูคงต้องกลับมาเจอหน้าไอคิวอีกโคตรเบื่อเลยแล้วมึงเสียเข้าเอกเรียนตามทำไม
ใ
ใครเข้าตามมึงกูชอบของกูตั้งนานแล้วมึงจะตาม
โอ้โห
มึงก็ต้องทนเจอกูอีกนานเว้ย
นี่คือเกมที่หมอชอบสุด
โหภูวินเล่นเรื่องนี้แบบว่า
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ย
เหลือแป๊บเดียวปีสามแล้วนะครับเดี๋ยวปีนี้จะอยู่ยาวๆเลย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเต็มที่และตั้งใจกับเทอมนี้ด้วยนะงั้นพักแรกเริ่มเลยทำงานก่อนแล้วกัน
ไม่มีตัวตรงนี้ใช่ไหมปีที่แล้ว
ไม่ต้องคุยมาเยอะแล้ว
He said I'm sick of y'all.
วินน่ารักโอ้เตยเตยเตยทำไมยังไง
ไอทีม
เต้ย
เร็วเนาะสามเดือน
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เต้ยเรียนก่อนนะเจอกันคืนนี้
มึงบอกกูมาเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่มึงเข้าไปกับไอ้เต้ยไอ้เต้ยก็มันหายไป เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรนี่ มันโดนผีหลอกมั้ง แล้วที่นี่ไปไหน
บ้านกูอะเหมือนเดิมจะไปปะล่ะ
แปลกๆทำไมช่วงนี้ทำงานกันบ่อยจังวะ
จริงนะ
People have to talk to each other about each other's
คืนนี้ไม่ใช่คนชวนเองด้วยนะ
ขันแทนแล้ว
สงสัยจะอยากให้เต้ยไปด้วยอะ
เอาละเว้ย
เออเหมือนแผนสำเร็จ
สามละปีนี้ก็เลยคุณไปก็ไม่ทำงานละ
กูเห็นปีที่แล้วมึงก็พูดอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านงานในทางรอบ มึงว่าคนชนะเกิดรู้งานเยอะเท่าเราปะวะ
โอ้ย
เปิดงานอาจารย์สั่งงานยากชิบหาย
สามล้านโวลต์
จริงก็ว่างนะนั่งเฝ้าแฟนนะ
โอ้ย
แฟนก็มีอยู่แล้วจะมาใช้น้องทำไมเนี่ย
ก็กูต้องอยู่ให้กำลังใจ
เฮ้ย
ไม่เรียนไปเนี่ย
โอ้โหอ่ะ
วิศวะ
แล้วแล้วมึงอ่ะเสียไปแล้วนะ
มอไหนเนี่ย
ขัดจังหวะเขาหวานกันตลอดเลยมึงอ่ะ มึงทำหมดเลยมึงทำไมเว้ย แทนมาแทนแทน เว้ย มึงมานี่ด้วยเหรอเนี่ย
เอาอะไรแทน ไอเลิฟโอ้ เรียบร้อย
อีกคู่หนึ่ง มาเป็นอีกคู่หนึ่ง
กูว่านะมึงมาช่วยเตรียมงานดีกว่า
เดี๋ยวแทนจริงๆอ่ะ จะเป็นคนอื่นได้ไม่พูดอีกเลยนะ